Wow. Yeah. D.E. มันเจ็บแต่ทุกขณะและกูก็เจ็บไอสัตว์ กูไม่รู้และกูก็ทำยังไงกูหลงไปรักไอสัตว์ กูก็อยากจะบอกตัวเอง มึงก็คงต้องหยุดขณะ มึงก็อยู่คนเดียวได้ และมึงไม่ไปต้องไปพึ่งหรอกสัตว์ กูยังเชื่อและกูก็เดินมาไกลและกูไม่เคยจะบอกเวลากูหมดแรงเมื่อไหร่กูแค่หยิบไฟขึ้นมาก่อนและกูก็พร้อมออกไป เส้นทางที่มันก็เคยจะเดินไปต่อมันหาได้อย่างเดียวคือมึงต้องเดินไปหาคำตอบและกูไม่รู้อะไรมาก และกูยังเชื่อทุกวันว่าเส้นทางที่กูนั้นเดินมันคงต้องเจออุปสรรคอีกหลายอย่าง และกูก็เชื่อทุกวัน วันนี้กูไม่เคยหมดแรงและกูก็แค่เติมควันและมึงก็ดูกูไม่สนใครจะแซง on the beat หรือ on the mic มึงดูดีๆนี่คือใคร กูคือ D.E ที่กูมา free style และกูเล่าเรื่องต่อไปว่ากูก็เศร้ามากๆสิ้นปีแล้วไอ้ห่ามึงคงต้องคิดมาก มึงก็คงต้องหมดทุกอย่าง มึงไม่ต้องมาสนอะไรและเลิกคิดดีกว่า ที่มึงทำได้อย่างเดียวคือมึงต้องคิดต่าง อุปสรรคมากมายแค่ไหนและกูก็ฝ่า กูไม่สนอะไรตอนนี้กูพร้อมจะทำทุกอย่างอย่าขยับในขณะที่กูไปไกล กูไม่สนพวกมึงคือใคร มึงก็ดูดีๆที่กูมาเคนเดอะฟอร์มกูคือการผจญภัย กูยังพูดไม่อยากพูด กูยังทำกันต่อไป มึงอยากพูดมากไอสัตว์นี่คือยมทูตแล้วมึงงงใจ